สวัสดีวัยรุ่นสามก๊กทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้ทุกท่านกำลังอยู่ในเกม Kingdom Story และผมมิสเตอร์รูทีวีครับ สำหรับวันนี้นะครับผมพามาเจอทีมชนเผ่าทีมหนึ่งนะครับที่อยู่อันดับบนๆของลานประลองเลยครับ เรามาลองอัปเดตกันนิดหนึ่งครับว่าชนเผ่าช่วงปลายปี สองพันยี่สิบ ณ ปัจจุบันนี้เขามีความโหดอย่างไรบ้างนะครับ มาดูเลือดของตัวละครซุนกวนผมนิดหนึ่งนะครับ มีพลังชีวิตประมาณเกือบ ห้าหมื่น นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็นแม่ทัพก็คือสุรุป่านนะครับ เลือดก็ประมาณ สามหมื่นแปดพัน สามหมื่นเก้าพัน นะครับ เปิดเกมมาครับผม เป็นทางด้านจกหยงนะครับ ปล่อยพิษมาแล้ว โอ้โห สามหมื่นสี่พัน คูณสอง คูณสามครั้งครับ สำหรับทู่ฟ้าซูจิหนิง นี่แค่เป็น combo ช่วงต้นเกมเฉยๆนะครับ combo แรกเลยนะครับ เปิดเกมมานี่คือใส่ตู้มหนึ่งแสนเลย แล้วถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ย skill โยนพิษของจกหยงตอนเปิดเกมเนี่ยเขาโยนมาทุกตัวนะครับ แต่ทู่ฟ้าเนี่ยเลือกที่จะฟันตัวที่คิดว่าเลือดน่าจะน้อยที่สุดในทีมของผมแล้วฮะ ก็น่าจะเป็นสุรุป่านนะฮะ เพราะว่าไซซีเองนี่ก็เลือดประมาณ เจ็ดแปดหมื่น ได้ครับ โหแรงจริงๆฮะ คราวนี้ต้องมาลุ้นครับว่าเล่งโฉจะทำสับสนแล้วอีกฝ่ายจะยิงกันเองไหม ไม่น่าทันนะครับ เพราะว่าซุนเซ็กออกไปสับแล้วทำล้มก่อน ฤทธิ์ของสับสนก็น่าจะหายไปครับ แล้วตัวจกยงครับ ยิงฟรีจากด้านหลังมาครับ เห็นว่าลดเกรดประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ครับ ส่วนทูฟ้าน่าจะออกมาตีฟรีนะครับ เป็นช่วงที่ผมยังติดแข็งแกร่ง เดี๋ยวต้องมารอลุ้นกันอีกที โอ้โห โอ้โห เลขเมื่อกี้ ห้าหมื่น เลยนะครับ คือถ้าเกิดไซซีไม่ฮิวนะ ผมว่าน่าจะตายไปแล้วอะ ดูถูกไม่ได้นะครับ สำหรับ skill สถานะติดพิษยุคนี้นะครับ มีตัวรอ combo ที่แบบโคตรแรงอยู่ฮะ ตอนนี้ทีมผมท่าทางไม่ดีมากๆเลยครับ เพราะว่าตัวละครแต่ละตัวเนี่ยเลือดเลือดนี่แดงนะฮะ ไซซีนี่ใกล้จะตายแล้วครับ เล่งโฉทำสับสนไหมครับ ตอนนี้ฝั่งนู้นกำลังตีกันเองครับ แต่ว่าแป๊บเดียวครับ เอาหน่อยเพื่อนเอาหน่อย ซุนกวนทำ stun ไปนะครับ แล้วเดี๋ยวนะ ยุคนี้ยังมีคนใช้เคมีหนึ่งอีกเหรอที่เป็นแท้ง พูดไม่ทันขาดคำครับ โอ้ทูฟ้า สับซุนกวนผมอีก สามหมื่นเก้าพัน ครับ คือถ้าเกิดทันทีที่ผมติดพิษเนี่ย เตรียมตัวตายเลยครับ ถ้าเกิด cooldown ของการ combo ของเขาเสร็จเนี่ย เขาจะออกมาสับทันทีนะครับ ใครที่เลือดเหลือน้อยฮะ ไม่รอดครับ ซุนเซ็กวันนี้นายเพิ่งได้ชาร์จเป็นครั้งแรกนะครับ โอ้จังหวะดีมากครับ เร่งโฉทำสับสนไปนะครับ แล้วซุนเซ็กชาร์จรอครับ จัดการไปได้สองตัวครับ ตายไปแล้วสำหรับทู่ฟ้าตัวปัญหาของเราตั้งแต่ต้นเกมนะฮะ ผมไม่แน่ใจนะครับว่าอย่างแม่ไก่งอกกไทยนะครับเขาจะล้างพิษช่วงต้นเกมได้ไหมแล้วถ้าเกิดเขาล้างได้เนี่ย combo ของทู่ฟ้ายังจะทำงานอยู่หรือเปล่านะครับเพราะว่า combo ช่วงต้นเกมเนี่ยมันจะค่อนข้างไวนะครับ บางทีเราล้างไปแล้วแต่ตัวละครมัน combo มาเสร็จแล้ว ก็คือแก้ได้แต่ล้าง combo ไม่ทันครับ เป็นการ วี เอส กันอ้าวเหลือซุนเซ็กตัวเดียวแล้วจะรอดไหมเนี่ย ได้ล้าง debuff มาครับแล้วก็ได้เพิ่มหลบหลีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ไม่รู้จะรอดไหม ใกล้จะได้ชาร์จแล้วครับ แต่ว่าไม่น่าทันครับโอ้น่าเสียดายจริงๆฮะต้องยอมรับนะครับว่าชนเผ่ายุคนี้โหดร้ายมากๆนะครับ โดยเฉพาะ main ตัวสำคัญนะครับทูฟ้าเห็นไหมฮะ combo นี่แค่สองครั้งอยู่นะครับ อย่าลืมนะครับว่า combo ตัวนี้มันสามารถเร่งได้ถึงสามครั้งนะครับก็คือรวมๆอาจจะเป็นแสนเลยนะ นะ ที่มันลงแค่สองครั้งเพราะว่าตัวละครของเราตายไปก่อนครับ เป็นอีกหนึ่งทีมที่น่าจับตามองนะครับในสำหรับช่วงปลายปีแล้วก็ต้นปีที่จะถึงนี้ครับ ชนเผ่าที่มีทู่ฟ้าและจกหยง combo กันครับ นี่ขนาดสืบ ขนาดสืบขุนพลยังมาไม่ครบนะเนี่ยโอ้โหโหดขนาดนี้เชียวเหรอเมื่อไหร่สืบของง้อจะมาอีกเนี่ย สำหรับนี้ก็เป็นเทปบันทึกภาพเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับมิสเตอร์รูในการลงลานประลองครับไปดู skill ในส่วนของทู่ฟ้าสักนิดหนึ่งแล้วกันครับ มีไหนมีไหนอ๋ออยู่ตรงนี้นะครับ เป็น skill combo นะครับเมื่อเป้าหมายติดพิษครับจะทำการโจมตีแบบเจาะทะลวง หกพันแปดร้อยแปดสิบสี่ จำนวน สาม ครั้งนะครับอันนี้แบบยังอัพไม่เต็มนะครับ ส่วน skill ของจกหยงสืบครับก็เกิดเมื่อเริ่มการต่อสู้ก็คือปล่อยพิษเป็นวงกว้างศัตรูทั้งหมดครับ อย่าลืมนะครับสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่ชอบใจหรือว่าชอบคลิปของมิสเตอร์รูนะครับอย่าลืมมากดไลค์แล้วก็กดติดตามที่ช่อง YouTube ด้วยนะครับเดี๋ยวก็จะมีคลิปใหม่มาลงเรื่อยๆนะครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ